จนมีแต่เธอกับฉันวันนี้เท่านั้น
ก็เข้าใกล้จนไม่ทันระวังการที่แอบรักคุณนี่มันงานประจำมันไม่มีรูปแบบหรือว่านามประทับต่อให้ใครหน้าไหนจะเอาตังค์มาวางก็ไม่ยอมเพราะผมรักคนเดียวก็พอไม่
เธอคนดี
พอเข้าใจเธอกำลังเข้าวัยโต เธอดูมีค่าเหมือนกับกลีบใบโพเอาเรื่องราวของผมมา flow ใน beat กูแค่อยากจีบไฮโซ
ฉันมีทุกอย่างแต่กลับไม่มีความรักเหมือนกับคนอื่นบ้าง ฉันพฤติกรรมดูประหลาด ฉันมีสองคนอยู่ในหนึ่งร่างและก็ทำความเข้าใจว่าวัตถุที่เราเห็นไม่ได้มีเพียงหนึ่งด้าน ฉันไม่เคยแคร์สายตาของคนอื่นมาก และฉันก็เป็นคนที่มันรู้สึกยากและความรักเป็นยังไงฉันก็อยากรู้สึกบ้าง นี่มันก็นาน ฉันไม่ได้สัมผัสกับความรัก ใช่ฉันดูดีแต่สุดท้ายก็ระเบิดฉันเหมือนกับประทัด ฉันเคยอัตคัดฉันเคยดูอัปลักษณ์แต่ว่าสุดท้ายฉันก็ผ่านมันมาได้ใช้เวลาเพียงไม่นานหลังจากวันนั้น วันที่ฉันเสียใครคนหนึ่งไปจนมันกลายเป็นความนำพึงใจ ฉันเลยไม่กล้าจะไปดึงใครกลัวเส้นความสัมพันธ์มันจะตึงไป ฉันไม่เอาไหนเป็นคนลืมไว้พารา2 เม็ดที่ฉันกลืนไป เพื่อให้คืนนี้ฉันได้นอนหลับฝันดีและก็เรื่องที่คิดมากจะได้ลืมไปเหนื่อยมันก็เหนื่อยแต่ว่าฉันก็ต้องทนอยู่ตัวคนเดียวเลยไม่แปลกที่ต้องจมฉันไร้ความหมายเหมือนอากาศเหมือนช่องลมปัญหา108ประการแต่ว่าฉันก็ต้องชนฉันใช้ชีวิตแต่ละวันเหมือนกังหันรวมถึงเรื่องในอดีตที่ตอนนี้มันยังฝังฉันพยายามบอกตัวเองว่าวันหลังต้องเข้มแข็งมากกว่านี้ใช้ความคิดเรารังสรรค์ซะ Yeah.
ทุกสิ่ง